กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พบพ้อกันยามเช้าคือเก่าคือเดิม ช่องพ่อดีแทคเนาะ ตื่นมาแล้วก็ลงนา เลาะน้ำนา หม่องใดมันฮั่วก็อัด เพียนเอาพี่น้อง คันเฮาบ่เลาะเช้าแลงก็มันฮั่ว น้ำมันไหลออก มันก็สิบ่งามเนาะ มันบ่มีน้ำ แล้วก็มีหญ้าแล้วก็หลกออก ถอนออก ดูแลบริบัติมันแหล้ว ดำใส่แล้วก็ได้ ขึ้นมาแล้วก็แม่เพิ่นล้างเห็ดไว้นี่พี่น้อง เห็ดอันละโงก กับเห็ดไข่สองสามดอก พ่อลูกสี่เอาให้มื้อวานนี่เนาะ เพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นแล้วก็ เพิ่นมารับข่าวดี ดีใจนำเนาะ มื้อวานนี่ก็สะพานบุญ สุขใจทั้งผู้ให้ แล้วก็ดีใจทั้งผู้ได้รับ อิ่มกันไปตามๆ กันพี่น้อง ตื้นตันใจ กราบขอบพระคุณยายอีกครั้งเนาะ ที่เพิ่นมีใจเมตตาคนทุกข์ยากไร้ ซุมเฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็อิ่มบุญเนาะพี่น้อง แล้วก็บุญสองเด้งเด้อพี่น้องเด้อ บุญสองเด้งแนวใด เด้งที่หนึ่งก็คือ แม่น้องดำเด้ เพราะว่าเพิ่นให้ไปอุดหนุนร้านแม่น้องดำ เด้งที่สองก็คือ คนผู้ได้รับเนาะ ผู้ได้รับของ ก็ขอให้คุณยายมีสุขภาพเข้มแข็ง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ รวยๆ นะพี่น้อง ย่างเห็ดกันนะ เป็นตาแซ่บอยู่ได้ล่ะ สิมาจี่ป่นเห็ดพี่น้อง ป่นเห็ดเฟือง อันนี้ป่นเห็ด เห็ดละโงก เจ๊ดำได้เห็ดปวก โทรมาหากฐินว่า เก็บอันผักอีตู่ขึ้นไปให้แน่ว่าซั่น โอ้ งัวก็ได้ หมากอึพี่น้อง ฟักทอง เป็นหมาก หลายหมากเติบพี่น้อง เฮากินในมันแล้วไปอันหว่านลงในหั้นเนาะ อ้าว ลูกไผ่ลูกชายโทรมา ฟังเสียง โทรกินข้าวแล้ว
กำลังทอดหมูแล้ว
เสียงโคกพี่น้อง แตก เห็ดปวกออกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เห็ดปวกออก พ่อไก่ทอง
ตัวนี้ก็จนเครื่องหม้อบักใหญ่นี่ มันเอามา เอามาคืน
ไปเก็บเห็ด ผัดบ่โทรบอกไผ ผู้ที่หาบหนึ่ง
มีโทรศัพท์
พี่น้องเอ้ย หาบหนึ่งเข่งๆเลย
แม่นั่นล่ะ
เออ อ้าว เห็ดดอกน้อยแม่นบ่
แม่เทศกับเหี้ยเก็บอยู่เดียวนี่
เห็ดดอกน้อยแม่นบ่
เด้
น่าจะว่า ของมันไปเมื่อคืนนี่มันได้
เครื่องหม้อนะมันเอามาอีกหาบหนึ่งเสา
ของก็ละยังล้างอยู่แม่นบ่
บ่ บ่ได้ล้าง ยังกินข้าวอยู่ กินเพิ่นมื้อหาเห็ดอยู่บ้านตอนนี้นะ
บอก ของปลาลุงกินข้าว
อ้าว ก็เห็น
เห็ดปวก เห็ดปวก อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกง
เห็ดปวกน้ำแกง นี่แหละ มันสิไปโลดนะ
บ่แม่นเห็ด จะน้อยเห็ดปวกเขาดอได้นี่ แม่น
พริกคือเผ็ดใส่พริกละเห็ดเจียว โอ้ย
ตำแจ่วเห็ด
อ้าว คือว่าใช่ใช่ใช่
ตำแจ่วเห็ดละโงก มีเห็ดไข่สามดอกนะ ว่าสิแยกออกไปตำต่างหาก เพราะมันมีสามดอก จ้ำให้แมวแน่
มันบ่ขึ้นทางใต้
น่ะ มันว่าแมวมันก็เหงา
เอาละอะ เบิ่งแล้วนะ
นี่พี่น้อง เมนูป่นเห็ด
อ่ะ เขาจะตั้งกัน
แกงเห็ด ตั้งหมดแล้ว ค่อยเละ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว ไล่งัวเขาเดินโรงเรียน ก็พากันลิ้วมาหาเห็ดอยู่ห้วย นาเจ๊ดำเด้อพี่น้อง แม่ดีแทกลงมาว่าพ่อไก่ทองได้เป็นหาบ ลิ้วมาหา เพาะจิหล่อ ขุดจิหล่อพร้อม ໂຕນີ້ເປັນນາເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຮີ້ຍ?
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຫື?
ມາເຈ້ອ້ວນ.
ໄດ້ຈ້ະ.
ເຈ້ແດນຈ້ະ ຕົ້ນໄຮ່ນະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຈິລໍໂຕມຸກເລີຍເນາະ. ຍັງມີຄວາຍຢູ່ບໍ່?
ກຳລັງກໍ່ຄວາຍ. ຄົນມາເນາະ ມັນມີ.
ນ້ຳແກງນີ້ຊິແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫາເກັບຈິລໍນະ. ຂວາມມາບໍ່ໄດ້ດອກເກັບເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວ ມັນຂອງຄົວ. ຂ້ານ້ອງພີ່ໂນ່ດອກ. ປີແລ້ວ
ຫາເລາະເຫັດປວກ.
ປີກ່ອນນັ້ນ.
ພໍ້ຄວາຍ ພໍ້ຈິລໍ ຂຸດຈິລໍ. ເຂົ້າເຈ້ດຳງາມເດີ້. ໄປທາງໃດເນາະຜູ້ເຈົ້າ.
ມັນລົງມາດອກ.
ປີໜ້າຈະເຮັດເອົາເບິດຢູ່. ງາມເປັນ.
ໄກ່ມັນກໍຖືທູບແລ່ນຢູ່ແຖວນີ້ ຖືທູບອູດຍຸງແລ່ນ.
ສອດໜ້າມາ ສອດຖຽງເຈ້ດຳລະ. ເຂົ້າເພິ່ນງາມເດີ້ພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ວິດຫຍ້າແລ້ວນີ້ນະ ສູງປານນີ້ນະ. ຄືມັນວິດຫຍ້າອັນນີ້ນະ. ເຈ້ດຳເພິ່ນໄດ້ແລ້ວນີ້ ດັງປຶງເມືອມາ ປ້ອນໄມ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນະນະ. ໂອ້ຍ ແຕ່ມີເຫັດເລີຍເດ້.
ແຕ່ມີບໍ່ອອກ. ໂອ້ຍ ເຕັມເລີຍ.
ພໍໃຊ້ແລ້ວເນາະ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ກໍ ໃຄບໍ່ໄດ້ຕັດລົງໄປອັນເຮັດເບັດບໍ່ ຊິມາຕັດເອົານຳມັນ. ຫຶ? ໂອ້ ຄຶ້ມໆ ພີ່ນ້ອງ ມັນພາກັນມາເລາະຫ້ວຍເລາະປ່າ ເລາະຫາເຫັດຫາຫອນ ໄດ້ຫຍັງກໍເອົາອັນນັ້ນ ເຫັນໜໍ່ໄມ້ກໍສັບໜໍ່ໄມ້.
จิหล่อก็เอาจิหล่อ
กำลังอดเลยจิหล่อ
ทางรถไถอันพ่อไก่น้อยขึ้นมานั่นนี่แหละพี่น้อง มาไถนา โอ้ ได้อยู่ดอกข้าวเรานี่ 20 30 พู้นแหละ 40 พุ้นจัก เลิกแท้
อ้าว บักกูด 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 พุ้น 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 บักกูด
นั่นบักกูด
อ๋อ ก็เทิกมีปีกเนาะ
ตัวมันมีปีกอะนะ
อีเกี้ยงบักกูด
อยู่ริมห้วยเด้อพี่น้อง นาเจ๊ดำ สองฟากฝั่งแม่นหมดพี่น้อง
ค่ะ หากไม้จ้ะ นี่แหละไปขุดอยู่โคกอะ หาหากไม้นี่แหละ
เลิกเนาะ
บ่เห็นซ้ำ
เลิก
บ่เห็น
ไป ขวมลง
งูเสีย
หมานไผหมานมัน ขึ้นไปยัง มีแต่หัว เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม สบายดี